วันนี้เรามีเรื่องเล่าแสนงามจากดินแดนอีสาน เรื่องราวของผู้หญิงใจดีที่สอนเราถึงคุณค่าแห่งการแบ่งปัน จินตนาการดูสิ ย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยที่ท้องฟ้ายังใสเปล่งปลั่ง ป่าเขาเขียวขจี และผู้คนใช้ชีวิตกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน ดินแดนแห่งนี้มีเรื่องเล่าหนึ่งที่จะสอนถึงความหมายของความเสียสละ เรื่องเล่านี้สืบทอดจากจิตใจของคนอีสานที่มีต่อการแบ่งปันและความเมตตา เป็นเรื่องราวที่ผู้คนเล่าสืบต่อกันมา เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้คุณค่าแห่งการให้และความเสียสละ เรื่องเล่านี้มีความเชื่อมโยงกับประเพณีการขอฝนและวิถีชีวิตของชาวอีสาน สะท้อนถึงความสำคัญของน้ำในการดำรงชีวิต และแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นในการรักษาธรรมชาติ ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมป่าใหญ่ในดินแดนอีสาน มีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย ครอบครัวนี้มีธิดาคนหนึ่งชื่อปจิตรา เด็กหญิงที่งดงามราวกับดวงจันทร์เพ็ญ มีใจดีและกตัญญูกตเวที นางประจิตาเกิดมาพร้อมกับลางดี เมื่อแม่ของนางตั้งครรภ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเด็กในครรภ์นี้จะนำซึ่งความเป็นสิริมงคล บิดาของนางเป็นชาวนาผู้ขยัน มารดาเป็นหญิงใจดีที่ช่วยเหลือชาวบ้าน ครอบครัวนี้ถึงแม้จะไม่ร่ำรวย แต่ก็มีความสุขและอยู่กันอย่างอบอุ่น เมื่อนางประจิตาอายุครบ 16 ปี เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ขึ้นในดินแดนอีสาน แม่น้ำแห้งขอด หนองบึงเหือดแห้ง ชาวบ้านต้องเดินทางไกลเป็นกิโลเมตร เพื่อหาน้ำใช้ สัตว์ป่าตายเป็นจำนวนมาก พืชผลแห้งเหี่ยวไปหมด ในคืนหนึ่งที่นางประจิตรานั่งเศร้า เพราะเห็นชาวบ้านทุกข์ทรมาน นางได้ออกไปนั่งสวดมนต์ขอให้เทพเจ้าช่วยเหลือ ทันใดนั้นมีแสงสีทองส่องมาและปรากฏพระฤาษีองค์หนึ่งขึ้นมา พระฤาษีทรงพอใจในความมีเมตตาและความเสียสละของนาง จึงประทานหม้อใบหนึ่งที่มีพลังวิเศษ หม้อใบนี้สามารถให้น้ำใสบริสุทธิ์ไม่มีวันหมด แต่มีเงื่อนไขว่าน้ำจากหม้อนี้ต้องแบ่งปันให้ทุกคนอย่างเท่าเทียม ห้ามเอาไปขายหาผลกำไร นางประจิตาเริ่มใช้หม้อวิเศษช่วยเหลือชาวบ้าน ทุกวันจะมีคนมาขอน้ำเป็นแถวยาว นางให้น้ำทุกคนไม่เว้นแต่ผู้ใด แม้แต่สัตว์ป่าที่มาขอน้ำ นางก็ให้ด้วยความเมตตา แต่ข่าวเรื่องหม้อวิเศษได้แพร่ไปไกล มีพ่อค้าและคนโลภที่อยากได้หม้อนี้มาเป็นของตนเอง พวกเขาเสนอซื้อด้วยราคาแพง แต่นางประจิตราปฏิเสธทั้งหมด วันหนึ่ง มีโจรใจร้ายกลุ่มหนึ่งได้ยินข่าวลือ พวกเขาวางแผนที่จะมาขโมยหม้อวิเศษ นางประจิตตาทราบแล้วจึงรู้สึกกังวล เพราะหากหม้อตกไปอยู่ในมือคนเลว คนยากจนจะไม่มีน้ำใช้อีกต่อไป ในคืนวันเพ็ญ โจรทั้งกลุ่มได้บุกเข้ามาในบ้านของนางประจิตรา พวกเขาข่มขู่และพยายามแย่งหม้อวิเศษ นางประจิตตาต่อสู้ดิ้นรนเพื่อปกป้องหม้อ แต่เมื่อเห็นว่าเงื่อนไขของพระฤาษี นางรู้ว่าต้องทำอย่างไร แม้นหากหม้อนี้ต้องตกไปอยู่ในมือคนเลวแล้วไซร้ ข้าจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาด ขอให้น้ำนี้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านตลอดไปด้วยเถิด นางประจิตราร้องออกมาด้วยเสียงดัง ทันใดนั้นหม้อวิเศษเริ่มส่องแสงจ้า น้ำในหม้อเริ่มล้นออกมาไม่หยุด นางประจิตตาและหม้อจมลงไปในน้ำที่ไหลออกมาอย่างไม่สิ้นสุด โจรทั้งหลายตกใจกลัวหนีไปหมด น้ำที่ไหลออกจากหม้อวิเศษ กลายเป็นหนองน้ำใหญ่ ใสๆ ไม่เคยเหือดแห้ง เป็นแหล่งน้ำที่ให้ชีวิตแก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายตลอดกาล หนองน้ำแห่งนี้กลายเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน มีเนื้อที่หลายร้อยไร่ เป็นแหล่งน้ำสำคัญของพื้นที่ ชาวบ้านในพื้นที่ยังคงเล่าขานเรื่องราวของนางประจิตตาให้ลูกหลานฟัง และถือว่าหนองน้ำแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกปีจะมีการทำบุญใหญ่และพิธีขอฝน ในช่วงฤดูแล้ง แม้แหล่งน้ำอื่นจะแห้งแล้ง แต่หนองแห่งนี้ยังคงมีน้ำใส ใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเกษตร และอุปโภคบริโภคของชาวบ้านในพื้นที่ เรื่องราวของนางประจิตตาสอนให้เราเห็นถึงคุณค่าของการเสียสละเพื่อส่วนรวม การแบ่งปันไม่ใช่เรื่องของคนมีฐานะดีเท่านั้น แม้จะมีน้อยแต่หากมีใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น เราก็สามารถสร้างคุณประโยชน์ได้ ความโลภและความเห็นแก่ตัวจะนำมาซึ่งความหายนะ ในขณะที่ความเมตตาและการคิดถึงผู้อื่น จะสร้างคุณงามความดีที่ยืนยาว การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นหน้าที่ของทุกคน เราควรใช้อย่างประหยัดและคิดถึงคนรุ่นหลัง เหมือนดังที่นางประจิตราได้เสียสละเพื่อให้ทุกคนมีน้ำใช้ตลอดไป เรื่องราวของนางประจิตตานี้เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องเล่ามากมายจากดินแดนอีสาน ที่ยังมีเรื่องเล่าอื่นๆอีกมากมายรอให้เราไปค้นพบ หากท่านสนใจในเรื่องราวของตำนานและนิทานพื้นบ้านอีสาน ติดตามเราต่อไป เราจะพาท่านไปพบกับเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้น และแรงบันดาลใจอีกมากมาย คติพจน์ การแบ่งปันและความเสียสละจะสร้างคุณประโยชน์ที่ยืนยาวแก่ส่วนรวม เรื่องเล่านี้เป็นนิทานสร้างสรรค์เพื่อถ่ายทอดคุณค่าแห่งการแบ่งปันและความเสียสละ ไม่ได้ตั้งใจอ้างอิงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นการสืบทอดจิตวิญญาณแห่งความเมตตา และการให้ที่มีอยู่ในหัวใจของคนไทย